โอ้ กับไฟอย่ามาแปงแต๊แปงว่า ตึง 2,000 ป๋ายก่อน โอ้โห ก็เตื้อเฮาอยู่คนเดียว เฮาเสี้ยงตั้ง 200 300 ต้า โอ้ อี้เฮาไปหาแม่หลวงดีกว่า หื้อแม่หลวงจ้วยดู
นี่เขานึ่งเหมาะๆนี่ แกงโอ้เขาลงใหญ่ๆ กินลาบเหมาะๆสักกำลู
แม่หลวง
ลาบความเห็นแล้วเบ้ย นี่อย่างมาป้า
แม่หลวง แม่หลวงจ่อยป้าดูบินกับไฟกับเนี่ยมันอย่ามาแปลงแตะแปลงว่าผิดปกติแห่การแม่หลวง แม่หลวงฟังกินเถอะนะดูบินกับไฟคือป้าแห่ก่อน
ให้มันเป็นยังไงป้าว่ามาเหรอ
ก็เนี่ย มัน2,000 ปลายก่อนน่ะ อย่ามาแปลงแตะแปลงว่า
มันแปลงอย่างไรอะก็ลองว่ามาเหรอกูเตือนเส้นตะได
ก็กูเตือป้าอยู่คนเดียวอ่ะ200 300ตานะ
ตัวซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ก้าซื้อซอสเปดติดแอร์ก่อ
บะมี แม่หลวงบ่ได้ซื้ออย่างซักอย่างอะ น่ะตะแปงเกินน่ะ
ป้า ป้าก็ไปเช็คกับไฟฟ้าเลย หรือไปเช็คเขาไป
แล้วป้าจะแยกจะได้ไปหอ ขับรถกับประจากันแม่หลวง
อ๋อมาได้กินแล้วเนาะเข้าอ่ะ ไปจะไปส่ง
เจ้าเจ้าขอบคุณเจ้าแม่หลวง
เนี่ยป้าเอาไดเนี่ย ไฟฟ้าเปิดกระบอกป้าใจไฟเพิ่มขึ้นใจไฟนักแต่มันก็เลยเสี่ยงนักอ่ะ
อ๋อ แล้วป้าจะแย่จะได้ดีแม่หลวงแม่หลวงช่วยป้ากำเตอ
เฮ้ยเข้าก็ไม่ได้กินนะจ่วยมันเนาะ ฮะกูช่วยมันอยู่เนี่ย ใกล้
อ๋อแม่หลวง
นี่อย่างที่หม้อไฟนี่นะ เนี่ยแม่หลวงมีเรื่องจะถามป้าซอยอะอยู่บ้านติดตัวแล้วป้าซอยอะกาไฟมันขึ้นสูงผิดปกติอะตัวหู้เรื่องก็
โอ้แม่หลวงบ้านไกลนะก็ก้าไฟเสี่ยงหนักขนาดเดือนเนี่ยนี่ไปที่กาดมานะก็มีแค่คนจุ่มว่าก้าไฟเดือนน่ะแปลงขนาดอีวะ
รู้แหละนะ
นี่เป็นเหมือนกันกะ
เป็นเหมือนกันหมด
เออแล้วมันขึ้นสักตะไดน่ะอันกูเตือเสี่ยงตะได เอาบินกับไฟมาพอนี่เราจะได้หัวมันเสี่ยงสักตะไดน่ะมันต่างกับตะไดอ่ะหนักต่อป้าซอยก่อนนี่มันเกินอ่ะมาขอพอบินด้วยเหรอ
โอ้ บะหมี่แล้วไม่หลวงบินไกลบะหมี่ละอันก้าไฟมันเสี่ยงหนักอะไกก็เลยฟังใจเนี่ยไกแบบอยากเป็นหนี้อะใจแล้วก็หายแซบไปได้หนูละอันไปก่อนนั่นไม่หลงเนอะ
ป้า วันนี้มันเป็นอย่างไรของมันอะสีท่าแปลกๆนะงัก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 ได้ป้าวะก็
นั่นน่ะแปลกตะนะ
ป้าไก่สุมาตะเนอะไก่ไม่ได้ตั้งใจแต่เนี่ยมันจำเป็นนะป้า
ป้า ป้า มันลักใจไฟบ้านป้า
นะ ไก่ ลักไฟบ้านป้านะ
ไปใส่
แล้วฝนตกบ้าบ้าไปลักต่อสายไฟฮะน่ะไฟนี่มาดูผมมันสักกำเนาะ
โอ้ยไม่หลวงอ่ะ
แล้วไปลักใจไฟบ้านเปิดยังอย่างนี่มันใจกับไฟคนเดียวฮะ
ก็ ใครมันมีสตางค์จ่ายค่าไฟยังไม่หลวง
โอ้ยมันจะไปมีสตางค์จ่ายค่าไฟได้ไดตัวกินง่ายใจโอยหรอใจตังค์เนี่ยปะโตบักกึดหน้ากึดหลังอะ
ฮะอันอย่างก็นะเพน ฮะ อู้ดังๆนะเพนอู้ดังๆอู้ชัดๆได้ก็ ฮัลโหลฮัลโหลนะเพน เออนะเพนนะเพนอู้ใหม่เหรออู้ดังๆเราใกล้แบบค่อยได้ยินน่ะ ฮัลโหลอันอย่างก็ ฮะ โอ้ อันเดี๋ยวไกลโทรหาใหม่เนอะ อู้อันอย่างก็อุ้มอ้ำอุ้มอ้ำหัวอุ้มอ้ำเนี่ยไปอยู่นี่มาโอ่งนะพูดไม่รู้เรื่องฮะเนี่ย กดแบบไปยังไงเป็นฮะ
ไก่อุ้ยไอ้หยังน่ารำคาญแต้เลยนะตัวเนี่ยได้หยังกับโทรศัพท์ตัวเนี่ย ติดต่อการงานไอ้หยังกับป้าหู้เรื่องอู้กับบ่หู้เรื่อง อุ้ยไก่เหยเปลี่ยนเหียโต๊ะ นี่พอนี่ต้องอย่างอีไอโฟนใหม่ล่าสุด 4-5 หมื่นบาได้
ฮะ 4-5 หมื่น
หยัง มีสตังกะ กะราคา3-4 ปันก็มีซื้อมาใจก็ได้ แต่มันจะเหมือน iPhone ใจดีบ่เหมือนกันน่ะ
โอ้ยไผว่าไกลบ่มีสตางค์มอก4-5 หมื่นมาได้ แล้วนี่น้าเพนมามีอย่างกะ
เออเนี่ย จะมาอู้เรื่องงานแต่งงานเมจินะกะ น่านะจะขอฮื้อไก่นะมาเป็นแม่ครัวเก้าฮื้อกำหนึ่ง
แม่จี้จะแต่งงานกะ วันที่เท่าใดนะเพน
14 เดือนหน้า
14 เดือนหน้าอันเดียวไกขอปฏิทินกำเนอ วันที่14เดือนหน้า โอ้ เออนะเพนวันที่
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
14 เดือนหน้าไกลเหมือน
เดี๋ยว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  หน้านะ บาใจว่าขอบาได้บาได้บาใจหน้าน่ะจะจ้างใกล้ ใกล้จะได้มีสตังค์ เอาไปดาวมือถือใหม่อ่ะ เนาะ ดี
อันนะเพนเจ้า บัดต้องจ้างก็ได้เดี๋ยวไกลนะไปย่างฟรีเลยโอ้ยกล้าจ้างเต้ายิ้มโห นี่แลมอย่างนึงนะ ไกเนี่ยถ้าอยากซื้อโทรศัพท์ใหม่ตึงเตือนนี่นะไกนี่นะบัดซื้อเนอะเงินดาวนี่นะไกซื้อสดเตาอันเจ้า
อย่างอันกะ อันกะขอบใจเนอะ
เจ้า ที่แต่งแล้วว่าจะขอไปช่วยแกะช่วยงานแต่นะใครมาอวดมือถือใหม่ นะเพนนะเพนถ้าแบบตีต้องเป็นญาติกันนี่นะจะ โอ้ย โอ้ยมาหอนไปหอนบ่อยเนี่ยฮะตะวันนี่กีบจุ่มน้ำนี่ก็หาโอ้ย โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนกินไหนปะหมอม่วนบ่อย โอ้ย
ไก่
มาได้นะเพน
ฮ้อนปะ
หอนหอนไปหอนบอดนี่
ตัวน่ะยังหูจักซื้อพัดลมไอน้ำมาใจไอ้พ้อง หน้านะถอยมาเรียบร้อยอันใหญ่เพ่นี่ ปันป่ายบ่ได้
อ๋อ ปันแปะบ่ได้กันนะเพน เอออันก็ดีเดี๋ยวไกไปซื้อมาใจพ่องดีกว่า หมอกปันป่ายไปได้เนาะ เฮ้อป้าซอยป้าซอยมาเพเร็วเร็วให้ก่อน
ยังไก
นี่
เพีย
ป้าน้องซื้อพัดลมไอ้น้ำไหมนี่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 งามกับป้า เดี๋ยวน้องเอาลมมาป้าพอ โด เย็นกับป้า
ซื้อพัดลมใหม่อี
เจ้าพัดลมไอ้น้ำเลยนะอุ้ยของในเลยแน่นเลยลมเย็นเย็นเย็นนะป้านะ
ไก่อะมันเสี่ยงสตังกับกินกินแอลแอลซื้อครัวอยู่ไปเลาะไปเลยอะจนบ่มีสตังจ่ายค่าไฟนะกะ
น่าเองได้บ่เดี๋ยวนี้บ่ได้ตรงมีตังเรื่องสองตังนะจะเอาโทรศัพท์กับพัดลมไอ้หน้ามันไปขายแล้วสตังค์มาใส่แต่ถึงปลาซอย ก็ว่าจะไปเนี่ยทับจ้างปลูกนะเนี่ยนะแล้วสตังค์มาใส่ปลาซอยเอาแต่เนี่ยอย่างใด
โอ้ เจอแกโทรศัพท์ไปขายอ่ะโอ้มายามาเหรออายหน้าอายตามรากาไผ่หูก็อายไปหมดแต่ก็ไม่หลวงมาเอาว่ะ จะไปรับจ้างงานนะเอ๊ะ
เล็บมือก็ดำ ผิวพรรณก็เสียหมดแล้วกะแม่หลวง โอ้ย บ่เอา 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 อั้นก็ไปโฮงพัก ปู๊น ไปโฮงพัก หื้อตำรวจไปยับใส่คอกปู๊น ลักใจ๊ไฟนี่มันผิดกฎหมายเนี่ย จะบอกหื้อฮู้ไว้ก่อนนะ
โอ้ บ่เอา บ่เอา บ่ไปโฮงพัก บ่ไปโฮงพัก อ๋อ อ๋อ ฮับจ้างเยียะนาก็ได้ อ๋อ
ป้า มา ออกมานะ กังก้ากังก้าอยู่ก๋างตุ้งนะป้า
ไก่เอ้ย บ่ยอมเสียหน้า ก็ยอมลำบากไปเต๊อะเน่อไก่เน่อ
นะ เปิ้นมันว่าแต๊อะ ฉิบหายไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อน มันเป๋นจาอี้โล กั๋วเปิ้นว่าเฮาบ่มีสตางค์ก็ต้องยอมตุ๊กข์อี้เต๊อะเนาะ เต็มตี้ เฮ้ย แม่หลวงอะ โอ๊ย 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 ซื่อๆ ซื่อๆ อ่ะ โอ้ย โอ๊ย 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 พอแล้ว พอแล้ว